ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหา accessory นะคะ เอามาใช้เนาะวันนี้ตันหยิบมารีวิวนะคะ เป็น accessory จาก Louis Vuitton ค่ะ ซึ่งวันนี้หยิบมาเป็นเซตแบบ 2 ชิ้นเลยนะคะ ซึ่ง 1 นะคะจะมีเป็นสร้อยนี่ที่ตันใส่อยู่นะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นข้อมือนะคะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตันจะ insert เป็นคลิปวิดีโอแบบใกล้ๆให้ดูนะคะว่าน้อง detail เป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เวลาใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าน้องนะคะมี detail อยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นตัวโลโก้ LV นะคะ แล้วก็เป็นลายดอกไม้เนาะ แล้วก็จะเป็นคริสตัลนะคะ ซึ่งทั้ง 2 ชิ้นนะคะ ทั้งข้อมือและก็สร้อยเนี่ยมีคริสตัลครบเลยนะคะ ซึ่งสภาพก็เรียกว่าสวยใหม่อยู่เลยนะคะ แล้วก็ทั้ง2ชิ้นนี้นะคะสามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ อย่างข้อมือเนี่ยเขาก็จะมีให้สามารถปรับระดับได้เยอะมากเลยนะคะ ก็เขาจะมีตัวตะขอมาให้นะคะ ซึ่งตัวอะไหล่เนี่ยจะเป็นอะไหล่สีทองนะคะ ทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ ตัวสร้อยก็เหมือนกัน อันนี้ตันก็จะปรับ อันนี้ใส่เองเนาะ มันก็จะสามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ เอาด้านหลังให้ดูนะคะ ตัวตรงปลายเนี่ยเขาจะเป็นตัวติ่งที่มันเป็นตัว LV แบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะคล้ายๆกับตัวข้อมือเลย นี่ แบบเดียวกัน แบบนี้นะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็น accessory ที่น่าใช้งานมากๆนะคะ แล้วก็ราคาน่ารักมากๆเลยนะคะ หมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะ ชิ้นละเนาะ แต่ว่าถ้าหากว่าวันนี้นะคะ ใครอยากจะได้เป็นเจ้าของนะคะ ทั้ง2ชิ้นเลยเอาไปแบบเข้าเซตกันนะคะ ออกงานได้ หรือว่าจะเอาไปใส่ ไปเที่ยวอย่างนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าน้องเป็นชิ้นเล็กที่น่ารักมากๆนะคะ ก็ใส่ได้ทุกงานเลยนะ ก็2ชิ้นนะคะ เหลือ 25,000 เท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของราคาช็อปนะคะ ก็จะแพงกว่านี้แน่นอนนะคะ แต่ว่าเป็นไอเทมที่เราสามารถใช้ได้หลากหลายงานมากๆเลยนะคะ ก็เรียกว่าคุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับตัว เล็กๆ ชิ้นเล็กๆแบบนี้เนาะ เวลาซื้อมือสองเนี่ยก็บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าไม่ค่อยมีใครเขารับตรวจสอบกันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าชิ้นไอเทมเล็กๆแบบนี้นะคะ มักจะไม่ค่อยมีจุดให้เราดูกันมากนักนะคะ แต่ตันจะบอกเคล็ดลับให้นิดนึงนะคะ ว่าตัวไอเทมชิ้นเล็กๆแบบนี้นะ ตรงส่วนของตะขอนะคะ เขาก็จะมี ตัวรายละเอียดที่มันเป็นพวกรหัสของรุ่นนะคะ หรือว่า date code นะคะ ใส่ไปด้วยที่ไอเทมตรงที่มันเป็นตะขอนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครมีนะคะ ก็ลองไปซูมดูกันได้นะคะ แต่ว่าบอกเลยว่ามันเล็กมากๆจริงๆนะคะ ต้องซูมแบบละเอียดมากๆเลยนะคะ หรือว่าใช้กล้องส่องพานะคะ หรือว่ากล้องที่เป็นแบบขยายนะคะ ลองส่องกันดูเนาะ ก็จะมีรายละเอียดตรงนั้นอยู่นะคะ แต่อย่างที่ตาลบอกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ accessory ต่างๆเนี่ย ชิ้นมันก็จะเล็กอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวรายละเอียดเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยมีอะไรให้เราดูมากมายนักนะคะ อย่างไอเทมบางชิ้นนะคะ พื้นที่มันเล็กมากๆนะคะ ก็เลยอาจจะไม่มีการสลักอะไรใดๆลงไปเลยก็มีนะคะ ก็เป็นทั้งไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Louis Vuitton หรือแม้กระทั่งต่างหูของ Chanel นะคะ หรือว่าเป็น Dior อะไรแบบนี้นะคะ ก็เรียกว่าทุกแบรนด์เลยแหละนะคะ เพราะว่าพื้นที่มีค่อนข้างจะจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือกซื้อมือสองนะคะแต่ก็แนะนำเลยนะว่าให้เลือกซื้อกับร้านที่ไว้ใจได้นะคะ แล้วก็เป็นร้านที่คัดเลือกนะคะ ดูเช็คแท้ปลอมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างเช่นถ้าหากใครที่รู้สึกว่าดูแท้ปลอมเองไม่เป็นนะคะ แล้วก็อยากจะช้อปปิ้งได้ของแบบแท้ๆนะคะ และที่สำคัญเวลาเบื่อยังส่งต่อได้ตลอดนะคะ ก็เลือกเป็นร้าน White Brandname ก็ได้นะคะ เพราะว่าทางเราเนี่ยก็มีรับซื้ออยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ใครที่เบื่อแล้วนะคะ ก็สามารถส่งต่อได้ตลอดเวลาด้วยนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครอยากได้ไอเทมนะคะ มีทั้งสร้อยเนาะ แล้วก็ข้อมือนะคะที่เข้าชุดกันแบบนี้นะคะ สามารถแคปรูปนะคะ ส่งไปสอบถามแอดมินได้เลยที่ Line @whitebrandname นะคะ หรือถ้าหากว่าใครอยากจะช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนมแท้นะคะ ก็สามารถไปจอยกลุ่ม VIP ของเราได้นะคะ อยู่ที่ top comment เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้นะคะ แล้วก็ไปจอยกลุ่มกันได้เลยค่ะ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ